ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเฟเด้จะไป business trip นะคะ ไปทำงานสัก 2-3 วัน แล้วอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แป้งต้องอยู่บ้านคนเดียว รอบนี้ไม่ได้ตามติดเฟเด้ไปทำงานด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เฟเด้ไม่ได้ไปทำงานคนเดียวค่ะ บอสมาจอยด้วยก็เลยไปด้วยไม่ได้
Per lei crema e cheesecake.
Cheese. No, I go for cheesecake and fragola.
Ah,
Grazie.
per me cremino e sale.
จะไม่ได้เจอกันหลายวันต้องคิดถึงกันมากแน่เลย วันนี้ก็เลยตกลงกันว่าจะทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ที่บ้านค่ะ ไม่ออกไปไหน วันนี้มาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็มาหยุดที่เจลาโต้กันก่อนเลย เติมน้ำตาลในเส้นเลือดนิดหนึ่ง น้ำตาลตกค่ะ สงสัยจะหิวข้าวก็เลยจัดเจลาโต้ไป
How much you need?
ก่อน
I have some.
และแน่นอนว่ากิจกรรมที่ทำร่วมกันสำหรับบ้านนี้ก็คือการทำอาหารเข้าครัวค่ะ สวมบทเชฟเฟเด้แล้วก็ลูกมือสาวชาวไทย เชฟเฟเด้บอกว่าถ้าปล่อยให้แป้งอยู่บ้านคนเดียวก็จะทานแต่อาหารไทย น้องบอกทานอาหารไม่มีประโยชน์ทานอาหารรสจัดไม่ดีต่อสุขภาพ
Food, right?
เพราะถ้าเฟเด้ไม่อยู่บ้านเนี่ยแป้งจะไม่ค่อยทำอาหารค่ะ จะทำมากสุดก็ต้มมาม่าทานอะไรง่ายๆ เฟเด้รู้สึกกังวลมากเลยนะคะ เวลาไม่อยู่บ้านกับแป้งเนี่ย แต่ในทางกลับกันค่ะ เรานี่มีความสุขมากๆเลยที่แฟนไม่อยู่บ้าน เราสามารถจัดอาหารไทย อาหารอีสาน อาหารรสจัดแซ่บๆ ใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าได้เลย ไม่ต้องกลัวมีคนมาบ่นเรื่องกลิ่นของอาหารนะคะ นั่งกินเจลาโต้ไปก็ตกลงกันนะคะ ว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรดี แล้ววันนี้ก็หวยออกด้วยการทำพิซซ่าค่ะ เป็นการทำพิซซ่าครั้งแรกเลยนะคะ พิซซ่าอาหารขึ้นชื่อของชาวอิตาเลียนเนี่ยเกิดขึ้นในนาโปลีค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปนาโปลีนะคะ ต้องไปลองทานพิซซ่าค่ะ เพราะว่าพิซซ่าที่นั่นขึ้นชื่อมากๆ ความพิเศษของพิซซ่าจากนาโปลีก็คือเขาใช้การอบพิซซ่าในเตาที่ทำจากหินภูเขาไฟค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ใช่คลิปสอนการทำพิซซ่า หากท่านจะหาสาระในคลิปนี้โปรดเลื่อนผ่าน เดี๋ยวเราเริ่มจากการทำแป้งโดพิซซ่ากันก่อนเลยนะคะ เมนูนี้ต้องทำข้ามคืนค่ะ เพราะว่าต้องเตรียมแป้งไว้ก่อน เชฟเฟเด้ทำการผสมยีสต์กับน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ ปริมาณน้องไม่ต้องตวงกันเลยค่ะ น้องหักยีสต์ครึ่งก้อนนะคะ แล้วก็โยนลงไปเลย ครัวเชฟเฟเด้หาทำวันนี้เราทำพิซซ่ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะผสมแป้งลงไปนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ต้องตวงอะไรกันเลยค่ะ มีเท่าไหร่ใส่ไปไม่ยั้งนะคะ จากนั้นก็จะเริ่มนวดแป้งกัน คนอิตาเลียนนี่กินแป้งเก่งมากๆเลยค่ะ อย่างอาทิตย์หนึ่งเนี่ยกินพิซซ่าไปแล้วอะ 3-4 วัน ถ้าไม่กินพิซซ่าก็จะกินเป็นขนมปังไม่ก็โฟคัชชา ทุกคนเชื่อไหมคะว่าร้านขายขนมปังที่นี่เนี่ยเยอะกว่าเซเว่นที่ไทยอีกค่ะ ร้านขายขนมปังมีอยู่แทบทุกซอย บนโต๊ะอาหารนี่เวลาเสิร์ฟอาหารนี่จานเล็กนิดเดียวค่ะ อาหารให้น้อยมาก แต่เน้นแถมขนมปังมาให้กินค่ะ เสิร์ฟขนมปังก่อนเลย พออิตาลีมีร้านขายขนมปังทั่วทุกมุมถนนแบบนี้ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราไม่ทำพิซซ่ากันทานเองที่บ้าน ไปซื้อกินเถอะค่ะทำเองมันลำบากแล้วก็อร่อยกว่าเยอะเลย พิซซ่านี่เกิดมาตั้งนานแล้วค่ะ เขาใช้เตาฟืนในการอบขนมปังนะคะ ตั้งแต่สมัย 700 ปีที่แล้ว แต่ว่าช่วงคศ 1700 ค่ะ ชาวเมืองนาโปลีเนี่ยได้ประยุกต์ใส่มะเขือเทศใส่สมุนไพรในขนมปังนะคะแล้วก็ทำการอบด้วยเตาฟืนโบราณ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของร้านพิซซ่าเรีย หรือว่าร้านขายพิซซ่าในนาโปลีครั้งแรกค่ะ จากนั้นเนี่ยชีสก็เริ่มมีอิทธิพลของการทำอาหารของชาวอิตาเลียนค่ะ ไม่ว่าจะทำเมนูไหนใส่ชีสลงไปก็อร่อยทุกอย่างเลย ชีสที่เข้ามาช่วงนั้นค่ะในปี 1850 เนี่ยเป็นชีสที่ชื่อว่าบัฟฟาลาหรือว่าชีสจากนมควาย ช่วงนั้นคนอิตาเลียนสนุกสนานกับการทำอาหารแล้วใส่ชีสลงไปด้วยมากค่ะ ถ้าจินตนาการความตื่นเต้นไม่ถูกเนี่ยให้คิดถึงตอนน้ำปลาในอาหารไทยนะคะ feel แบบมีคนคิดค้นน้ำปลาครั้งแรกนี่เหยาะใส่เมนูไหนก็อร่อยทุกจาน จากนั้นในปีคศ 1850 ค่ะก็กำเนิดพิซซ่ามาการิต้าขึ้นมา ในอดีตนะคะอิตาลีนี่มีการปกครองด้วย king ค่ะ king แล้วก็ queen เนี่ยเขาเดินทางไปเที่ยวเนเปิลหรือว่านาโปลี แล้วก็มีชายคนหนึ่งค่ะที่อาศัยอยู่ที่นาโปลีนี่แหละเขาคิดค้นพิซซ่ามาการิต้าขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองให้กับราชินีมาการิต้าตามชื่อเลยค่ะ queen ก็บ้าจี้ค่ะเอาด้วยอ่ะเอาชื่อฉันไปใช้ได้เลยจ้า จากนั้นพิซซ่ามาการิต้านี่นะคะก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของชาวอิตาเลียน เพราะว่าวัตถุดิบในการทำพิซซ่ามาการิต้าเนี่ยมันแทนสัญลักษณ์ของธงชาติอิตาลีเลยค่ะ ครบ 3 สี สีเขียวที่ได้จากใบโหระพาสีแดงจากซอสมะเขือเทศแล้วก็สีขาวจากแป้งพิซซ่า ตอนนี้เชฟได้มีปัญหานิดหน่อยค่ะ แป้งโดที่เราผสมแล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ ตอนนี้น้องฟูฟ่องจนจะท่วมหม้อแล้วค่ะ ทำทิ้งไว้แค่1 ชั่วโมงเนี่ยน้องฟูจนจะล้นถ้วยแล้วค่ะ เชฟก็เลยต้องแก้ปัญหาค่ะ แบ่งแป้งไว้นะคะ แป้งส่วนหนึ่งนี่ทำพิซซ่า อีกแป้งส่วนหนึ่งนี่เดี๋ยวจะทำโฟคัชชากัน หลังจากที่เมนูพิซซ่านี่ mass ไปทั่วประเทศอิตาลีแล้ว ก็มีองค์กรหนึ่งค่ะ เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะคะ จุดมุ่งหมายเพื่อโปรโมทรสชาติพิซซ่าแบบดั้งเดิม แล้วก็เพื่ออนุรักษ์ความเป็นดั้งเดิมของชาวนาโปลีค่ะ องค์กรนี้ก็เลยจดทะเบียนกับสหภาพยุโรปค่ะ เพื่อรองรับให้พิซซ่าเป็นอาหารที่มีความพิเศษ แล้วก็สะท้อนถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมของผู้ผลิต แล้วศิลปะพิซซ่าก็ได้ถูกรวมให้อยู่ในรายการมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกค่ะ จากเชฟท่านหนึ่งที่ทำเมนูอาหารเอาใจ queen กับ kings นะคะ แล้วตอนนี้เมนูนี้กลายเป็นมรดกโลกแล้วค่ะ ทำการแบ่งแป้งเป็น2ส่วนแล้วก็แช่ตู้เย็นทิ้งไว้ค่ะ หวังว่าพรุ่งนี้น้องจะไม่ล้นจนระเบิดออกมานะคะ Buongiorno ทุกท่านจากเครมาอิตาลีค่ะ เครมาอิตาลีวันนี้ 31 องศาค่ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายุงเยอะมากๆเลยค่ะ ช่วงเช้าๆที่นี่คนจะชอบออกมาเดินเล่นออกกำลังกายกันค่ะ แล้วการเดินทางของคนที่นี่ก็จักรยานแล้วก็การเดิน เดี๋ยวเรามาดูแป้งพิซซ่าที่ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนกันนะคะ สำหรับอาหารเที่ยงวันนี้เนี่ยเราจะทานพิซซ่าแล้วก็แป้งโฟคาช่ากันค่ะ บางท่านอาจจะไม่รู้จักโฟคาช่านะคะ โฟคาช่านี่ถือว่าเป็นพิซซ่าชนิดหนึ่งค่ะ แต่แป้งพิซซ่านี่เขาจะนวดๆให้เป็นแบนๆแล้วก็บางๆใช่ไหมคะ แป้งโฟคาช่านี่เขาจะปล่อยให้ขึ้นฟูจนมีฟองอากาศขึ้นเลย พออบออกมานี่แป้งจะนุ่มขึ้นฟูเลยค่ะ ส่วนมากโฟคาช่าเนี่ยนิยมจะทานเป็นแป้งเปล่าๆไม่มีหน้า จะราดด้วย olive oil ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่สมุนไพร มีเรื่องเล่าเรื่องนึงที่ search เจอระหว่างทางค่ะ ที่เจโนวาของอิตาลีค่ะ เขาทานโฟคาช่าในตอนเช้ากับกาแฟกับนมอุ่นๆด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดแป้งพิซซ่าฟูนุ่มๆนี่แหละค่ะ เขาจะจุ่มในนมหรือว่าคาปูชิโน่เป็นอาหารเช้า ฟังตอนแรกก็เอ๊ะนะคะ แล้วก็ตลกดี แต่พอมานึกขึ้นได้ อ๋อ เราก็ทานปาท่องโก๋กับโอวัลตินเหมือนกัน ตื่นนอนในตอนเช้ามาก็มีภารกิจทำพิซซ่าตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเชฟเฟเด้จะทำการเตรียมแป้งเพื่อเข้าอบค่ะ ตอนนี้วอร์มเตาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากการทำแป้งโฟคาช่ากันก่อนเลยนะคะ ขนมปังโฟคาช่านี่มีหลายเวอร์ชันพอๆกับพิซซ่าเลยค่ะ แป้งพิซซ่ามีสูตรแป้งบาง แป้งหนา แป้งกรอบ ขนมปังโฟคาช่าก็พอๆกันค่ะ บางที่ก็แบนราบเป็น2ชิ้นประกบกัน บางที่ก็จะเป็นเวอร์ชันแบบฟูนุ่ม เหมือนกินฟองน้ำยังไงอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน original แล้วเราก็จะต้องมีรูขนาดเท่านิ้วมือบนหน้าแป้งโฟคาช่าค่ะ โฟคาช่านี่เป็นขนมปังไม่มีหน้าค่ะ ถ้าอบล้วนๆแบบนี้เลยเนี่ยทำให้แป้งมันแข็ง แป้งมันจะแห้งร่วนแล้วก็ทานติดคอค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเทคนิคก็คือการผสมน้ำกับ olive oil สักหน่อยค่ะ แล้วก็เทเติมลงไปในหลุมรอยนิ้วมือที่เราทิ้งไว้ จากนั้นเราจะโรยด้วยเกลือนะคะ พออบขนมปังเสร็จแล้วเนี่ยโฟคาช่าก็จะเป็นเค็มๆมันๆหน่อยค่ะ เพราะว่าใส่น้ำมันเยอะ แถมโรยด้วยเกลือด้วยนะคะ เวลาจิ้มกับโอวัลติน หรือว่าคาปูชิโน่น่าจะนัวเป็นอย่างดี เชฟเฟเดอยากให้แป้งโฟคาช่าพิเศษหน่อยค่ะ ก็เลยใส่สมุนไพรลงไปด้วย ใช้เป็นใบโรสแมรี่สดที่เก็บมาจากสวนหลังบ้านเรานี้เลยค่ะ อบเสร็จแล้วมันจะกลิ่นหอมมากๆค่ะ วัตถุดิบในการทำพิซซ่าแน่นอนค่ะว่ามีใบบาซิลิโคหรือว่าใบโหระพาอิตาเลียน มีมอนซาเรลล่าชีสยืดๆค่ะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศนี่เราต้องปรุงรสชาติด้วย olive oil แล้วก็เกลือหน่อยนะคะ จะได้รสชาตินัวๆค่ะ ใครที่ชอบบางๆ ก็นวดให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ส่วนสไตล์ของเชฟเฟรดดี้นี่คือตามมีตามเกิดค่ะ เพราะตอนนี้คือนวดไปแล้วแป้งติดมือเต็มเลย ตอนแรกความตั้งใจนะคะว่าจะผลิตคลิปวิดีโอที่มีคุณภาพให้สาระให้ความรู้ แต่ว่าวันนี้มันไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่านวดแป้งไปแล้วมันติดมือแบบนี้ก็เลยสอนวิธีการทำพิซซ่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าขนาดเราก็ไม่รอดค่ะ เฟเด้แอบบอกนะคะว่าคลิปวิดีโอวันนี้ทำพิซซ่าเนี่ยเราไม่ลงได้ไหม ไม่อยากให้อัปโหลดลงให้คนอื่นเห็นค่ะว่าอิตาเลียนทำพิซซ่าไม่เป็น ดูไปแล้วอาจจะขำขันหน่อยแต่ก็ให้กำลังใจน้องหน่อยนะคะ เป็นการทำพิซซ่าที่ทุลักทุเลมากๆเลยค่ะ เราเตรียมแป้งเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็จะทำการราดซอสมะเขือเทศลงไปเป็นหน้าค่ะ ซอสมะเขือเทศนี่เชฟเฟได้ใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าซอสมะเขือเทศหมด นอกจากแป้งจะไม่รอดแล้วเนี่ย หน้าพิซซ่าก็จะไม่รอดอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบเลยค่ะ ส่วนพิซซ่าก็จะอบเหมือนกันนะคะ จะอบให้ซอสมะเขือเทศนี่ยึดกับหน้าก่อน แล้วเดี๋ยววัตถุดิบอื่นๆสำหรับหน้าพิซซ่านี่เราจะใส่ทีหลังค่ะ เตาอบที่บ้านแป้งจะใช้ไฟ 200 อบประมาณ 30 นาทีนะคะ ผ่านไปประมาณ 10 นาทีค่ะ เชฟเฟเดก็เอาแป้งพิซซ่าออกมานะคะ แล้วก็มาเติมหน้าด้วยมอสซาเรลล่าชีส แล้วก็ใบโหระพา อบต่อจนครบเวลาแล้วก็ได้ 1 ค่ะโฟคาชาแล้วก็ 2 พิซซ่ามาร์การิต้า โฟคาชานี่หน้าตาดีนะคะว่าไม่ได้ยังเห็นรอยนิ้วมือน้องอยู่เลยค่ะบนแป้งขนมปัง มีแอบเช็คก้นขนมปังด้วยนะคะว่าสุกดีหรือเปล่า เดี๋ยวจะตกแต่งด้วยใบโรสแมรี่ที่เหลือเหมือนเคยค่ะ น้องบอกว่าเด็ดใบโรสแมรี่มาเยอะค่ะก็เลยใช้ให้หมด และนี่ค่ะแอนพิซซ่ามาร์การิต้าของเรา เอาจริงๆหน้าตาน่าสงสารมาก น้องดูเหี่ยว ดูครบ3สีแบบธงชาติอิตาเลียนแต่ดูน่าสงสาร ซอสมะเขือเทศก็ดูประหยัดประหยัดในการใส่ใส่นิดเดียวมันจะได้รสชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ น้องบอกว่าทำไมมันไม่สีเขียวน้องก็เลยเติมใบบาซิลิโคหรือว่าใบโหระพาลงไปด้วยค่ะ อันที่จริงแป้งโฟคาช่ามันต้องนุ่มๆป่ะคะเห็นทุบตอนหั่นนี่เริ่มเอะแล้วค่ะว่าจะกินได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองชิมให้น้องชื่นใจหน่อยนะคะทำมาตั้งนานค่ะเตรียมแป้งตั้งแต่เมื่อคืน อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกลืนแล้วก็ให้กำลังใจกันไปค่ะและนี่คือสิ่งที่แม่บ้านอย่างเราทำได้ เดี๋ยวมาสไลด์พิซซ่ากันค่ะ วันนี้ชวนคุณพ่อมาลองทานพิซซ่ากับโฟกัชชาด้วยนะคะ วันนี้เราทำพิซซ่าทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เพราะว่าแป้งมันจัดทรงให้เป็นกลมๆไม่ได้ แต่ว่าที่อิตาลีเขาก็ทานเป็นพิซซ่าสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ และนี่คือพิซซ่ามาการิต้าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยเชฟน้องเฟเด สังเกตโฟกัชชาในมือแป้งนะคะ นี่ยังทานไม่หมดเลยค่ะ
Yeah, that.
ที่อเมริกาพิซซ่าได้รับความนิยมมากๆค่ะ อย่างที่เล่าไปหลายๆ EP นะคะว่าคนอิตาเลียนนี่เขาอพยพไปอยู่ที่อเมริกาเยอะ ทำให้เกิดการ present อาหารบ้านเมืองตัวเองค่ะ ด้วยการทำพิซซ่าให้คนอเมริกัน แต่ว่าแน่นอนค่ะเพื่อปรับให้เข้ากับปากให้ถูกปากของคนประเทศนั้นๆนะคะ ท็อปปิ้งหรือว่าหน้าพิซซ่าก็เลยต้องปรับเปลี่ยนให้ถูกปากคนแถวนั้น แล้วก็วัตถุดิบที่หาได้ ท็อปปิ้งพิซซ่าทั่วไปที่ขายในอเมริกานะคะ ก็จะมีหน้าแอนโชวีค่ะ เนื้อบดไก่ แฮม เห็ด มะกอก หัวหอม พริก เพปเปอโรนีค่ะ สับปะรดค่ะ ซาลาเมไส้กรอก ผักโขม มีความหลากหลายมากค่ะ มีอะไรก็ใส่ๆเข้าไป คนอิตาเลียนที่พยายามอนุรักษ์ รสชาติดั้งเดิม
Adesso l'ho appena preso, si è appena iscritta.
ของพิซซ่าไว้ ก็เลยโกรธค่ะที่คนอเมริกันเนี่ยชอบกินพิซซ่าที่ใส่หน้าแปลกๆ ส่วนตัวแป้งนะคะที่เกิดมาพร้อมกับพิซซ่าฮัท The Pizza Company ก่อนหน้านี้ก็ทานพิซซ่าขายหน้าโรงเรียนค่ะ ที่ใส่หน้าบลาบลาใส่หน้าหมูหยอง หน้าปูอัดหน้าพริกเผา
What is mean cold?
ตัวแป้งก็เลยไม่ได้มีอคติอะไรกับพิซซ่าใส่หน้าสับปะรดนะคะ แต่ถ้าจะสั่งพิซซ่าหน้าฮาวเอียนมาทานตรงๆตรงหน้าเฟดเด้ก็คงจะมีน้ำโหเหมือนกันค่ะ
Mozzarella. ใส่มาให้ทั้งก้านแบบนี้เลยนะคะ
ด้วยความที่เราเกิดมาก็ทาน
Basilico very strong smell.
พิซซ่าแปลกๆมาแล้ว แต่พอย้ายมาอยู่ที่อิตาลีแล้วลองทานพิซซ่าแบบดั้งเดิมครั้งแรก
Basilico very perfume.
รู้สึกว่ามันแห้งติดคอมากค่ะ
Cool.
แต่แป้งเนี่ยกรอบหอมอร่อย แล้วก็หอมเตาถ่านด้วย กินพิซซ่าแต่ละที่แต่ละประเทศก็รสชาติต่างกันแปลกดีค่ะ เปิดโลกดี ถ้ากินพิซซ่าที่บ้านหรือว่าที่ร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเราจะใช้มือทานนะคะ แต่ถ้าไปร้านอาหาร เราต้องสั่งพิซซ่าคนละถาดค่ะ เราต้องกินให้หมด ใช้มือทานไม่ได้นะคะ ถือว่าไม่มีมารยาทค่ะ ต้องใช้ช้อนส้อมในการกิน เคยมีครั้งหนึ่งที่แป้งไปร้านพิซซ่าเรียกับเฟเด้ค่ะ เราใช้มือทาน เงยหน้ามาอีกทีคือคนทั้งโต๊ะมองเราเป็นตาเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนเดียวในโต๊ะที่ใช้มือเปิบ รู้สึกกดดันมากค่ะ อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ